และที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ องคมนตรีได้เป็นประธานในพิธีประสาทอนุปริญญาบัตรวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะ เมื่อวานนี้นะคะพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีได้มีการเดินทางมาเป็นประธานในพิธีประสาทอนุปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรอนุปริญญาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองร้อยสี่สิบเจ็ด คน และมอบโล่ประกาศเกียรติคุณบุคคลต้นแบบที่ส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาด้านต่างๆจำนวน หก คน ณ วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ตำบลลำพู อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสกล่าวต้อนรับ มีนายธีระอัครมาศประธานสภาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสกล่าวรายงาน รวมไปถึงยังมีผู้ที่เกี่ยวข้องตลอดจนนักเรียนนักศึกษานะคะมาร่วมให้การต้อนรับและก็มาร่วมเข้าพิธีค่ะ
โอกาสนี้ครับองคมนตรีได้กล่าวแสดงความยินดีและให้โอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาว่าความสำเร็จในครั้งนี้เกิดจากความวิริยะอุตสาหะภาคเพียรจนได้รับอนุปริญญา ตามที่มุ่งหวังเอาไว้ขอให้ผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่านพึงระลึกเสมอว่าท่านคือทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าในการพัฒนาท้องถิ่นพัฒนาชุมชนและประเทศชาติควรใช้ความรู้ในทางที่ถูกต้องควบคู่กับคุณธรรมจริยธรรมและความซื่อสัตย์สุจริตที่ได้รับการสั่งสอนนำไปใช้สร้างประโยชน์กับตนเองครอบครัวและชุมชนพร้อมทั้งปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงน้อมนำศาสตร์ของพระราชามาใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่อให้มีความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป
ทั้งนี้นะคะ วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้เป็นสถาบันอุดมศึกษาของรัฐ ในกลุ่มสถาบันวิทยาลัยชุมชน สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษากระทรวงศึกษาธิการ เปิดโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกล และเป็นผู้ที่ขาดโอกาสทางการศึกษานะคะ ได้มีโอกาสเข้ามาสู่ระบบการศึกษา รวมทั้งมีโอกาสได้เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ปัจจุบันเองค่ะ มีนักศึกษาหลักสูตรอนุปริญญาจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม คนค่ะ